ชาลีมีความสนใจในตะมุตะมินะคะ ตาชาลียังเจ็บอยู่นะทุกคนที่เห็นเยิ้มๆนั่นคือแม่ใส่ ยานะคะ แม่ป้ายยาลงไปก็เลยดูเยิ้มๆนะคะ ต้องขยันป้ายยาค่ะจะได้หายเร็วๆนะคะ แล้วก็ตรงขุนทองที่เห็นกรงอยู่นั่นนะคะ ก็คือเนตรนภา แม่จะต้องจับเนตรนภาไว้ในกรงก่อน เพราะว่าเดี๋ยวแม่จะพาเนตรนภาไปฉีดวัคซีนนะคะ พร้อมกับสำลีและปิดปีนะคะ จะพาเนตรนภาไปฉีดวัคซีนพร้อมสำลีปิดปี แต่ว่าเนตรนภาเป็นเด็กที่ค่อนข้างจับยากนะคะ แม่ก็เลยได้จับเนตรนภาไปก่อน อยู่ในกรงตรงนู้นตรงซ้ายมือไกลๆอะนะคะ คือเนตรนภา แม่ก็เลยได้ถ่ายคลิปชาลีสนใจตะมุตะมิทศกัณฐ์กับสีดามากมายนะคะ แล้วเจ้าทศกัณฐ์กับสีดาเนี่ยเห็นแม่ไม่ได้ค่ะ เห็นแล้วก็จะเนี่ยอยากจะออกตะกี้นี่เล่นกันอยู่ตะมุตะมินะ พอแม่มานั่งปุ๊บเนี่ยทำท่าจะอยากออก เป็นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชาลีก็นั่งเฝ้าน้องไป ที่เห็นไกลๆนะคะ หลังชาลีคือสรยุทธ์นะคะ สรยุทธ์ แล้วก็เห็นไกลเข้าไปอีกคือข้าวหอมกำลังโดดขึ้นบันไดไปแล้วนะคะ ขึ้นบันไดไปแล้ว แล้วก็คนที่นั่งอยู่ บนที่นอนน้องนะคะ ก็คือชัดชาตินะคะ หางไหวๆอยู่ตรงนี้คือชัดชาตินะคะ หางไหวๆ คนที่กระโดดขึ้นไปตรงกรงเนตรนภาก็คือน้องแหวนนะคะ น้องแหวนซึ่งขนก็หล่อมกระแหลมมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ น้องแหวนเนี่ยแม่จะต้องเล่าให้ฟังนิดนึงว่าน้องแหวนเนี่ยเขามีภาวะที่ ถ้าเป็นคนเนาะเขาเรียกว่าคล้ายๆกับดาวน์ซินโดรมแต่แมวไม่มีดาวน์ซินโดรมนะคะ แมวจะมีโครโมโซมผิดปกติ ซึ่งไม่ได้เรียกหนึ่งในดาวน์ซินโดรมอะไรอย่างนั้นไม่ใช่แต่แม่เปรียบเทียบไปว่าแหวนจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ เป็นเด็กที่มีโครโมโซมผิดปกติ คือหน้าตาจะ ตาเนี่ยจะโตแล้วก็ดั้งจะหักออกไปอะนะคะ มีการเอามือล้วงเข้าไปหาน้องนะคะ แม่ก็ทำคลิปน่ารักมาฝากกันเนาะทุกคนเนาะ นี่ล้วงใหญ่เลยค่ะล้วงใหญ่เลยอยากได้น้องนะคะล้วงใหญ่เลย ล้วงใหญ่เลยค่ะอยากได้น้อง น้องยังอยู่กรงไม่ได้นะคะเพราะว่าตั้งแต่ที่แม่ให้ใส่กรงเข้าไปแม่เข็ดเลยนะคะเลยต้องอยู่แบบนี้ไปก่อนนะคะอยู่แบบนี้ไปก่อนให้โตอีกหน่อยแล้วเดี๋ยวจะให้อยู่กรงเพราะว่าไม่สามารถที่จะอยู่เต็นท์ได้เต็นท์เนี่ยโหนเป็นขนมจีบเลยนะคะ โหนจนเต็นท์พังนะคะไม่ได้เลยเนตรนภาเขาคงสงสัยอะค่ะว่าเอาเขามา ทำไมแบบนี้เดี๋ยวแม่พาไปดูเนตรนภานะคะสรยุทธ์ก็ยังคงนั่งอยู่ที่เดิม เนตรนภานะคะ เนตรนภาแม่ขอโทษลูกเดี๋ยวหนูต้องไปฉีดวัคซีน ไม่มองหน้าแม่เลยโกรธค่ะ เนตรนภาโกรธแม่จริงๆเนตรนภาแม่ขอโทษลูกเขาเป็นคนที่จับยากนะคะเหมือนกับว่าไม่รู้เขาเป็นอะไรเมื่อตอนเด็กๆแม่ยังจับเขาได้นะพอเขาโตเนี่ยเหมือนเขาไม่ไว้ใจกลัวว่าจะพาเขาไปหาหมอเพราะการที่รักษาตาเขาเนี่ยมันเจ็บปวดทรมานจริงๆ มันต้องเอาน้ำเกลือเข้าไปในรูลูกตาล้างแล้วก็ จนกว่า เนื้อในตาเนี่ยจะเต็มนะคะหมอไม่สามารถที่จะเย็บได้เลี้ยงลูกตาจนกว่าเนื้อในตาจะเต็มอะค่ะเขาก็เลยทรมานตรงนี้เขาก็คิดว่าแม่ทำเขาเจ็บเขาทรมานเขาเลยไม่ไว้ใจแม่สรยุทธ์ แม่ต้องจบคลิปที่ตรงนี้ก่อนนะคะเพราะว่าจะเตรียมตัวพาเด็กๆไปฉีดวัคซีนตอนนี้หวัดแมวระบาดนะคะอย่างที่ทราบกันดีชาลีเห็นไหมคะ เนี่ยชาลีตายังเจ็บอยู่เลย นะคะชาลีตอนนี้ตาเจ็บแต่ว่าในเรื่องของอื่นๆแม่ดูแลอยู่นะคะไม่ต้องห่วงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวแม่จะเตรียมตัวก่อนนะคะจบที่คลิปที่ตรงนี้จริงๆแล้วล่ะค่ะ ให้เห็นสรยุทธ์สุดหล่อครับผม